ปัญหารอกหยดน้ำไม่เกลี่ยสาย สาเหตุเกิดจากอะไร และวิธีแก้ไขแก้ไขอย่างไร มาฟังคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่องมงคลฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับรอกหยดน้ำนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นปัญหายอดนิยมนะครับของคนที่เคยใช้รอกหยดน้ำเกือบทุกคนนะครับ นั่นก็คือปัญหา รอกหยดน้ำไม่เกลี่ยสายนะครับ อาการก็จะประมาณว่า ตอนที่หมุนนะครับ ตัวเกลี่ยสายมันจะมากองอยู่ที่ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ อาจจะ ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้แล้วแต่นะครับ ก็คือมันจะไม่เกลี่ยสายครับ ทำให้นะครับสายมันจะมากองอยู่ที่ฝั่งเดียวนะครับ สายมันจะไม่เกลี่ยไปตามสปูลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุของปัญหาที่ ตัวรอกหยดน้ำไม่เกลี่ยสายนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเกิดจากเขาควายนะครับ ซึ่ง เขาควายมันสึกนั่นเองนะครับ เขาควายก็จะอยู่ในตำแหน่ง นี้นะครับ นี่ใต้ถ้วยปิดตัวนี้นะครับ มันสึกหรอนะครับ ซึ่งลักษณะของเขาควายหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอเวลาเราใช้ไปนะครับ ส่วนนี้มันจะสึกหรอนะครับ นี่นะครับ ซึ่งลักษณะการทำงานของมันก็คือ มันจะคาบอยู่กับแกนตัวหนอนอย่างนี้นะครับ เมื่อแกนตัวหนอนหมุนมันก็จะ ไปตามร่องอย่างนี้นะครับ เกลี่ยไปนะครับ แบบนี้นะ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ พอใช้ไปนานๆนะครับ มันก็จะ เริ่มสึกหรอนะครับ ตรงนี้ทำให้มันไม่จับกับตัวนี้นะครับ มันไม่จับกับร่องนะครับ มันก็อาจจะยกอยู่ประมาณนี้ทำให้มันหมุนแล้วมันก็ไม่ไปครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือสาเหตุของของ ที่เขาควายที่รอกหยดน้ำมันไม่เกลี่ยนะครับ ก็คือตัวนี้มันสึกนะครับ วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ก็คือ <laughs> ง่ายๆเลยก็คือต้องเปลี่ยนครับ ต้องเปลี่ยนเขาควายอย่างเดียวเลยนะครับ ในกรณีที่มันยังไม่เขาควายยังไม่หมด ตรงตรงนี้ยังไม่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 สึกมากครับ เราอาจจะ หาอะไรมาลองนะครับ มาลองตรงถ้วยปิดเขาควายนะครับ เพื่อให้มัน กดเข้าไปแน่นอีกนะครับ นี่แต่ก็ ไม่ควรทำเป็นระยะเวลานานนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มไม่เกลี่ยหาเปลี่ยนดีกว่าครับ รีบรีบเปลี่ยนดีกว่านะครับ เขาควายนี่มันสามารถโดยทั่วไปมันจะสามารถใช้แทนกันได้นะครับ รุ่นที่ขนาดใกล้เคียงกันหรืออะไรเงี้ย มันสามารถใช้แทนกันได้เลยนะครับ การเปลี่ยนก็ทำได้ง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราสั่งเขาควายมาแล้วนะราคาก็จะอยู่สักประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ ขันถ้วยปิดเขาควายออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ปิด ลองลองหมุนดูว่าให้มันลงล็อกแล้วก็ ปิดถ้วยไปนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ จะสามารถใช้งานได้นะครับ ปกตินะครับ อันนั้นคือที่ผ่านมาคือเคสที่แบบว่าเขาควายสึก อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีปัญหาส่วนอื่นนะครับ มันจะมีอีกเคสหนึ่งนะครับ ก็คือว่า เวลาที่เราหมุนไปนะครับ อ่า มันติดนะครับ เขาควาย อ่า ตัวเกลี่ยสายไม่เกลี่ย แล้วก็มันติดหมุนแขนไม่ได้นะครับ หมุนแขนแล้วมันติดนะครับ เคสนี้นะครับ อย่าไปฝืนหมุนต่อนะครับ ถ้ามันติดปุ๊บ ก็แสดงว่าเขาควายนี่มันสึกมากครับ มันสึกจนแบบว่ามันปีน มันปีน เอ่อ มันปีนแกนตัวหนอนนะครับ ทำให้รอกมันหมุนไม่ได้นะครับ แกนตัวหนอนมันไม่สามารถหมุนได้ อย่างนี้นะครับ อย่าไปฝืนหมุนนะครับ ทางที่ดีก็ หาอะไร หาให้ถอด ให้ถอด เอ่อ เขาควายออกมาก่อนนะครับ ให้มันเป็นอิสระ ให้มันหมุนได้ ถ้าเราไปฝืนหมุน มันจะมีปัญหาตามมาอย่างนี้ครับ คือ ในแกนตัวหนอนนะครับ มันจะมีเฟืองพลาสติกที่เป็นตัวขับเคลื่อนทำให้ตัวนี้มันหมุนนะครับ สมมุติว่าแกนตัวหนอนมันติดนะครับ มันโดนขบกับไอ ตัวเขาควายนะครับ มันแกนตัวหนอนมันไม่สามารถหมุนได้นะครับ คือมันจะมีเฟืองพลาสติกอีกตัวหนึ่งที่ที่มาจาก เสาตะเสาแกนตั้งนะครับ สมมติแกนตัวหนอนมันติดแล้ว เราไปฝืนหมุนอย่างเงี้ยครับ สิ่งที่ตามมานะครับก็คือว่าเฟือง ซี่เฟืองมันจะแตกนะครับ แทนที่เราจะได้เปลี่ยนแค่ เขาควายเท่านั้นนะครับ เราอาจจะได้เปลี่ยนทั้ง แกนตัวหนอน เฟืองพลาสติกอีกสองตัวนะครับ อันนี้ก็เวลามันติดก็แนะนำว่าอย่า อย่า อย่าไปฝืนหมุนต่อนะครับ แต่มันอาจจะมีบางรุ่นนะครับ อย่างพวกชิมาโน่นะครับ มันจะป้องกันลักษณะ การเกิดแบบนี้ คือเวลาที่แกนตัวหนอนมันติดนะครับ พอเราหมุนตัวเนี้ย เราหมุนเฟืองตัวใหญ่เนี่ย มันจะมีระบบป้องกันไม่ให้เฟืองแตกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรอกราคาถูกนะครับ หลักพันหลักอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่มันจะไม่มีระบบป้องกันแบบนี้นะครับ ก็แนะนำว่าอย่าไปฝืนหมุนนะครับ ก็ ให้ทำการ คลายถ้วยปิดเขาควายออกนะครับ แล้วก็หาทางเอา เขาควายออกก่อนนะครับ แล้วก็สั่งเขาควายมาเปลี่ยนซะนะครับ ก็จะแนะนำประมาณนี้ครับ แล้ว เราจะควรจะเปลี่ยนเขาควายเมื่อไหร่นะครับ อันนี้จริงๆมันมันไม่ได้มีระยะเวลาตายตัวนะครับ มันอยู่ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ สมมุติว่าเราใช้งานอย่าง ทนุถนอมหน่อยนะครับ ทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ ทำความสะอาดบ่อยๆ ตรงแกนตัวหนอนนะครับ หยอดน้ำมัน ทำความสะอาดพวกนี้นะครับ มันก็จะสามารถยืดอายุอายุการใช้งานของเขาควายและแกนตัวหนอนได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ดูแลมันเลยนะฮะ ปล่อยให้ทรายเข้าหรือว่าเศษอะไรเข้าไปนะครับ จระบีไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่ปล่อยแห้งๆงั้นไม่นานครับแป๊บเดียวเขาควายก็จะสึกนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแก้ไข รอกหยดน้ำ ตัวเกลี่ยสายไม่เกลี่ยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ